สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไต้หวันอย่างหนักที่นครเกาสงยอดผู้โดยสารเรือข้ามฟากจากท่าเรือกูซานไปเกาะฉีจินแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเกาสงลดลงกว่า 50% ในช่วงวันธรรมดายังพอมีผู้โดยสารซึ่งเป็นคนในพื้นที่จำต้องอาศัยเรือข้ามฟากไปทำธุระในเกาสง
假日的话，高达到4到5 成的这个运量
เฉินโปชังหัวหน้าสถานีท่าเรือกูซานเกาสงกล่าวว่า
会去调整，说有把它稍微减半。
ช่วงวันหยุดผู้โดยสารลดลงจากปกติกว่า 50% ขณะนี้กำลังวางแผนลดจำนวนเที่ยวลงเพื่อลดต้นทุนประคองตัวให้ผ่านช่วงวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ที่เขื่อนอูซานโถแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในไถหนานเนื่องจากช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเชงเม้งที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวทะลักเข้าไปเป็นจำนวนมากถูกทางการไต้หวันประกาศให้เป็นพื้นที่เสี่ยงขณะนี้นักท่องเที่ยวลดลงฮวบฮาบแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวไม่ถึง100คนเรือนำเที่ยวพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับผลกระทบอย่างหนักตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น
一天至少有50位的散客，
ผู้ประกอบการโอดครวญว่า
可是自从报以后，
ถ้าสภาพการยังไม่ดีขึ้น
目前大概一天就10 几位，
อาจไม่สามารถประคองตัวให้ผ่านพ้นช่วงการระบาดของโรคโควิด
差很多很多。
-19 ครั้งนี้ไปได้อาจต้องปิดกิจการลง อัญชัน ทรงพุทธรายงาน